สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ก็มื้อนี้มีไก่ต้มน้ำปลานะครับมากินก็สิมีน้ำซุปพร้อม ก็น้ำจิ้ม รสเด็ดตำเอง พริกสิบบาทครับใส่หมดเลย <laughs> อ่าไก่นี่ก็ ผมซื้อเป็นน่องสะโพกนะครับซื้อมาจากตลาดซื้อมาห้าน่อง ซื้อมาห้าน่องให้ทางนอกเฮ็ดให้ทางนอกเขากินนำ ผมเลยเอามากินนำสองน่องนะแล้วก็จะมี ตับนะครับเป็นพวงพวงตับมันเห็นบ่พี่น้อง พวงตับ ตับนี่ได้มาสี่พวงเนาะ แล้วก็น่องโอ้น่องใหญ่นะครับนี่เบิ่ง ปลาโจ้ไก่ต้มน้ำปลาต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งครับนี่ ตามจริงมันก็บ่ต้องต้มโดนเนาะครับเพราะว่ามันเป็นไก่พันธุ์เนาะ มันเนื้อมัน นุ่มอยู่แล้วนะไก่พันธุ์บ่แม่นไก่บ้าน ก็ผักแกล้มก็สิมีผักกาดผักกาดขาวแล้วก็แตง แล้วก็ ผักชีเอามาแต่ง ปล่อยมันหกๆหน่อย <coughs> ปล่อยมันหกๆนิดนึงแล้วก็มีบักถั่วหน่อยนึงนะครับเนาะ มา ก็มีน้ำซุปพร้อมแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องเอ้ย ผมได้อันนี้มานำ แกงเห็ด อันนี้เป็นแกงเห็ดอ่า เห็ดหยังวะเห็ดเผิ้งแกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง มันหลายอย่างหลายก็เลยตักมา ตักมาบ่เต็มถ้วยลองลองลองแกงเห็ดเผิ้งเบิ่งพี่น้อง ลองดู อืม คักขนาดครับ แกงใส่ใบผักติ๋วเนาะพี่น้อง ใบผักติ๋วอยากออกส้มๆแหน่นิดนึง แซ่บๆครับ มา มากินข้าวกับผมยามแลงๆบ่แลงแล้วครับนี่ สองทุ่มแล้ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพร้อม มาครับ ลองเบิ่งดู ลองตับก่อนดู พี่น้องตับมัน จิ้มน้ำจิ้มเข้าไป จิ้ม อ่ะ อืม บักถั่วนี่เป็นบักถั่วปี ป้าผมปลูกเอง มาพี่น้องหากะเพรากับปลามากินกันครับผม ลองไก่เบิ่งดู อืม หนังมันพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ลองดู อืม พี่น้อง จิ้มลงไป เข้ามาเลย มาพี่น้อง
ยืมช้อนซดเห็ดแหน่ ปวดหัวแรงเลยตอนนี้
มามาเข้ากล่อง
อืม
เบิ่งดู
ยืมช้อนซดเห็ด
เอา
ตองอยากเข้ามานำ
หมอเอาเข้ามา พี่น้องโอ้ยเนื้อสุดยอดอีหลี ที่เนื้อมันเป็นอยากออกสีแบบ อยากออกดำๆนิดนึงผมใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีนะครับให้มันสวยงามซื่อๆ จิ้มลงไป มา
ปวดหัวแรง
อืม
เบิดเด้อ
ตายแล้ว
เออจักบาทมือก็คือแพ็ค แพ็คแพ็คแพ็ค
แค่คือฟัง เขียนมาเป็นต้นไว้ คือในกองละแปดบาทนี่เด้อ จ้า
โอ้แซ่บครับมื้อนี้แซ่บ
ในร้าน
ตับมันครับ
เอาว่ามันคือ อันใจพอดี แต่ว่ามันมีสองหน่วย
บ้านน่ะ ใส่ไปแล้ว อะไร ก็ยังมีอายุหลาย เราก็เบิด อายุนั้น
มาครับแซ่บๆนำกัน
เอาบ้านน่ะตุ้มถูกแล้วตัวตัดเขาแล้ว ป้า สามแสน
ก
มันเจ๊ไม่ค่อยจะเห็นหัวหัวก็โผล่มันลงลงน้อยหัว
โอ้ย
อายแค่มันได้
ที่แรกว่าสิกินหมดสองขาอีกขาหนึ่งคือสิบ่หมดพี่น้องป๊าด
รถที่ถูกสองคันมันไปกินแล้วมันเป็นคุ้มได้กระบอก
ก่อนเราสิต้มเอาไปล้างดีๆ เอามีดนะครับจิ้ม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  ให้มันเข้าเนื้อนะครับ พวกเลือดพวกหยังเวลาเราต้มมันจั่งไหลออกมามันจั่งสุกเร็ว นี่พี่น้องสิหักให้เบิ่ง อ่า พูน เนื้อมัน ไก่ต้มน้ำปลานี่ก็เอิ้น
ขับมาหาผมใหม่เด้อข้าวเดียว
ต้องใส่น้ำปลานำเด้ บ่ใส่น้ำปลาบ่แม่นไก่ต้มน้ำปลาเด้ครับ
ไม่ถึงที่
อืมพี่น้อง จิ้มลงไป มา
เอาอยู่ถึงมันเข้ามันเข้ามันเข้า มันหมดก็ได้เลย
อืม ลืมแกงเห็ด
มานั่งบอกคนข้างฟังหน่อย
ถึงกว่า เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นี่ครับ เห็นบ่ แกงเห็ดผึ้ง
น้องนั่น
ใบผักติ้วก็ถ้าไผมักส้มก็อย่าใส่หลาย ส้มอีหลี
ที่ก่อน ที่ก่อน
แต่ว่าผมมักเปรี้ยวเปรี้ยว
โทษไปกับว่า แค่ไปกับตายแล้วบ่กูกูว่ากูเอาเงินกูเอา กูซื้อปุ๋ยไง นะกูซื้อปุ๋ย ได้จ่ายไป ไม่เอาเลย โทรหา ว่าติดกันว่า เขาคนเก่านะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
มันใหญ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ น่องมันใหญ่หลาย เอ้า ลองดูนี่
อ๋อไม่ถึง เขาถึงห้องเดียว ไปเก็บปลามันนั่น เรื่องปลามันเลย ไปปลาปลามันเลย
จิ้มลงไปก่อน
ปลามันบก
ไปมาหลายเลยไปก็ของน้อง
หมอมันอยู่
เสียงยำกระดูกอ่อน
แต่จำว่าแต่จำว่าตอนนั้นคือเป็น ปลาเป็นกอง
ทานไปก่อนชีวิต ชีวิต จะเป็นไงบ้างว่าพี่ซอยกำลังดียืนยืนบ่ได้ เที่ยวเที่ยวพูดว่า มือมันเป็นหามือ ว่า แยกเสียงไม่ได้ เมษา
อืมใหญ่พี่น้อง
ก็ถือว่า
เนื้อมัน
ไม่มีฝัง ไม่สองแยกเสีย โอ้ไม่ฝัง แล้วคุณก็ ไปหาเงินเงินคนเดียว
เอาแล้วครับ ก็พอสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อ กับช่องมิสเตอร์เบลนะครับก็สุดท้ายนี้อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ